มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบริษัท King Power แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ก็คือเรื่องของการจุดตั้งจุด ที่จะยืนยันที่เรียกกันว่า POS หรือว่า Point of Sale
ค่ะ
เพื่อรับรู้ว่าจริงๆแล้วเขาขายสินค้าปลอดภาษีได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
เพราะว่ามันมีผลกับการเก็บรายได้ของทอทด้วย
ค่ะ
บางกรณีบอกว่าไม่มีการติดตั้งนะคะ แต่ปรากฏว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดได้ยืนยันค่ะว่ามีระบบบันทึกยอดขายสินค้าที่เรียกว่า POS หรือว่า Point of Sale เพื่อรับรู้รายการขายสินค้าในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วค่ะคุณกิติมา
ค่ะ สี่เก้า
สี่สิบเก้า เหรอคะ
อือฮึ
แล้ว สิบเอ็ด ปีไม่เพิ่งแถลงค่ะ
ก็ไม่เคยถามนี่ หรือถามมาตลอด
เออตั้งแต่เปิดให้บริการเมื่อกันยาปี สี่สิบเก้า
อ่ะฮะ
แล้วก็ได้รับการตรวจสอบความน่าเชื่อถือมาอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
คุณศิโรจน์ดวงรัตน์ค่ะผอ.การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ชี้แจงอีกครั้งเพราะว่ามันเกิดกระแสว่าทอทไม่มีจุด Point of Sale
อือฮึ
จนทำให้การจัดเก็บรายได้ที่เป็นภาษีไม่เป็นไปตามเป้า คุณศิโรจน์บอกว่าระบบ POS เนี่ยต้องลงทะเบียนและได้รับอนุมัติจากกรมสรรพากรและทอทก็สามารถตรวจสอบข้อมูลการขายย้อนหลังได้ด้วย
ค่ะ
โดยข้อมูลการขายสินค้าจะเป็นข้อมูลชุดเดียวกับที่กรมสรรพากรใช้ในการตรวจสอบการชำระภาษี
อือฮึ
แล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วทางสตงในฐานะหน่วยงานตรวจสอบเนี่ยได้มีหนังสือสอบถามถึงเหตุผลที่ข้อมูลยอดขายสินค้าปลอดอากรของ เค พี ดี และ POS ระบบเดิมในระหว่างปี ห้าสาม กับ ห้าแปด ไม่ตรงกับของกรมศุลกากร ซึ่งทอทก็ได้ชี้แจงประเด็นดังกล่าวให้สตงทราบเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่าเมื่อเปรียบเทียบข้อมูลบนบรรทัดฐานเดียวกันตัวเลขยอดขายเดิมนะ POS คือจุดใหม่ใช่ไหมคะกับระบบเดิมที่ทางทอทเคยใช้คือ
ค่ะ
เค พี ดี เนี่ยตรงกับยอดขายของกรมศุลกากรทุกประการค่ะ
อือฮึค่ะ
สรุปว่ามีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
และไม่มีปัญหาแล้วก็ส่งให้สตงแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>